ต้องฟังมากๆนะคะ ค่อยๆอบรมเจริญปัญญาตามลำดับตั้งแต่ขั้นฟัง แล้วก็ขั้นพิจารณา ขั้นเข้าใจ ขั้นตรึกจนกระทั่งถึงขั้นอบรม เป็นเรื่องยาวนะคะ ไม่ใช่เรื่องสั้น เพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้มานานเท่าไหร่แล้วใครทราบคะ นับไม่ถ้วนเลย แล้วก็สะสมแต่ความไม่รู้กับการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรา เพราะมีโอกาสได้ฟังนิดนึงความเป็นเรานั่นแหละ จะทำก็ไม่ได้ จะไม่ทำก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะปล่อย เดี๋ยวจะทำวุ่นวายไปหมด แต่จริงๆแล้วเพียงเข้าใจให้ถูกต้อง ไม่ใช่ให้ไปทำค่ะ แต่เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ เมื่อเป็นธรรมะเราทำ หรือว่าสภาพธรรมะเกิดขึ้น แล้วก็ทำกิจของธรรมะนั้นๆ จึงจะไม่ใช่เรา ก็ต้องเป็นบริวารของปัญญา เพราะว่าถ้าไม่มีปัญญาเลยนะคะ รักษาศีลเพื่ออะไร ก็เพื่อเรานะคะ แต่ถ้ารู้ว่า กุศลธรรมทั้งหลายไม่ใช่เพื่อเรา บางคนเนี่ยจะอดไม่ได้เลยนะคะ ด้วยความเป็นเราทุกอย่างเนี่ยเพื่อเราหมด เคยคิดไหมคะ ให้ทานทำไม ยังคิดอย่างนั้นหรือเปล่าว่าให้เพื่ออะไรคะ จะได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าจะได้ผลของบุญ จะต้องไม่ลำบากหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เรื่องของความคิดทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมเนี่ยก็จะต้องทราบความหมาย ซึ่งก็คงจะมีหลายระดับนะคะ เช่นปฏิบัติธรรมะที่สมควรแก่ธรรมะนั้นๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้เพียงด้วยการปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะนั้นๆ เช่น ศีลหรือการวิรัติทุจริต ใครๆก็วิรัติได้ แต่ว่าสมควรแก่อะไร สมควรแก่ผลที่จะเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่หมายความว่าจะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม เพียงโดยการที่รักษาศีลไปเรื่อยๆ